กินบักเขียบบ่วะ
กินแต่ตัวผู้กินดีๆ ได้แม่ ใส่ถุงยางให้เพิ่นเนี่ย
เอาใส่
อันนี้เจ้า
ทานสะดอก ไปกินเลือดตุนสัตว์เอาไปเลย ยายทำบุญ
ขอบคุณครับ คุณแม่
อันนี้บ่เป็นตากินดอก
ปาด คุณแม่ให้บักเขียบ บักเขียบนี่คือเพิ่นเอิ้นน้อยหน่าเด้
แม่น บ่เป็นหยังดอก น้อยหน่าซื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงเช้าๆ นะครับ ช่วงเช้าฝน ฟ้าละลึม ฟ้ามืดครึ้ม แต่เช้านี้ก็จะหยุดนิดนึงนะครับ ฝนก็จะหยุดนิดนึง เราก็จะเดินตามหมู่บ้านนะ ช่วงเช้านะ เกือบจะไม่ได้ออกมาซะแล้วนะครับ ฝนหนักช่วงกลางคืนหนักมาก หนักมากๆ เลยช่วงกลางคืน พอตื่นเช้ามาก็งด ไม่มีฝนครับช่วงเช้า แต่มืดครึ้มมากๆ เลย ฝนตก ออกมาถึงหมู่บ้านฝนก็ตกอยู่นะ ฝนตกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ เราก็กะว่าจะออกไปพักกันซะแล้วนะครับ แต่พอดี ฝนก็มาหยุดอีกครับ เราก็เลยได้เดินในหมู่บ้านต่อ ก็เป็นความโชคดีของแม่ขันที่ได้ออนทัวร์ แต่วันนี้ออนทัวร์มาแล้วนี่ท้องฟ้ามืดครึ้ม ผู้คนก็ไม่ค่อยจะมีกันนะครับ ไม่หมานเลยวันนี้ วันที่หวยออก คนก็ไม่จ้อง คนก็ไม่มองครับ มา มา มาเบิ่งเด้อ เอาโชคเอาชัยนำช้างเด้อเจ๊ กับเราช่วงเช้าๆ นี้ครับ เอารอดบ่ผู้น้อยๆ นั่น บ่เอารอดบ่ เดี๋ยวสิพาย่างรอด รอดทุกข์รอดโศกรอดโรครอดภัยเจ้าครับ ได้อยู่ดีมีแฮง เลี้ยงง่ายใหญ่ไว สิได้ฮู้คือช้าง เลี้ยงง่ายคือช้างนี่ตั๊ว มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมาน เอาโชคเอาหมานนำช้างเด้อ ฝนก็ตั้งเค้าว่าจะมาแล้วนะ ครับผม ฝนก็ตั้งเค้าแล้วแม่ขัน จะรอดหรือเปล่าเนี่ยครับ ตกแน่นอนเลยนะฮะ ทีมงานของเราก็เต็มที่ครับนี่ <laughs> ทีมงานก็เต็มที่ครับ ตามช้างตลอดไม่ให้หายไปได้เลย
มันได้จักปีแล้วจ้ะ
ได้ 30 ครับแม่
ตัวนี้
ครับผม
30 ปี
30 ปี ครับ
กินบักเขียบบ่วะ
กินตัวผู้กินดีๆ ได้แม่ ใส่ถุงยางให้เพิ่นเนี่ย
เอาใส่
อันนี้เฒ่า
ทานสะดอก ที่กินเลือดตุนสัตว์เอาไปเลย ยายทำบุญ
ขอบคุณครับคุณแม่
อันนี้บ่เป็นตากินดอก
ปาด คุณแม่ให้บักเขียบ บักเขียบนี่คือเพิ่นเอิ้นน้อยหน่าเด้
แม่น บ่เป็นหยังดอก น้อยหน่าซื่อ
<laughs> คุณแม่ใจดีมากๆ นะครับ อ๋อ จะรอด
ไปบ้านรอดก็รอดแม่
เดี๋ยวสิพายางรอดนะครับ แหม
แล้ว
ว่าเอาซั่นแล้วเนาะ
โอ้ ได้ 30 ปี เราเป็นตัวเถิกคือตัวแม่
เก้ายังล่ะครับ
ฮะ เราเป็นตัวเถิกคือตัวแม่
ตัวแม่ครับคุณแม่
จ้า จ้า ได้ลูกจักคนแล้ว
ยังบ่ทันได้แม่ กำลังทับไว้อยู่นี่ 2 เดือนกว่าๆ ยังไงก็ไม่พ้น เข้าที่พักเหมือนเดิมครับ วันนี้ออกกลับมาพักแล้วนะครับ กลับเข้ามาพักวัดเหมือนเดิมครับ กินข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แม่ขันก็อยู่ในป่าครับ ส่งไปไว้ในป่าแล้ว ครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม